และนี่ก็คือปงร้อยปีนะครับ
แต่หลายคนมาปั๊บ
ปงพันปีครับ ขอโทษทีครับ บนยอดก็จะมี อะไรนะครับ
มีลูกเป็นร้อยร้อยลูกเลยค่ะ เป็นผล
เป็นร้อยลูกเลยนะครับ
ฝนระวังตกลงไปนะ คือถ้าตกเฮ้ย นี่โชว์อะไรปะเนี่ย
แล้วก็จะมีตรงด้านนู้น
นี่นะครับ
ฝนแน่
มันโผล่ที่บ้าน ไม่โตที
นั่นก็จะเป็นจันผานะครับ
ต้นจัน
ที่หนึ่งรอคุณอยู่
ถ้าไปนั่งตรงนู้นจะเป็น
ต้อง
เลขอะไรดี
หุ้นกันซื้อไปคนละใบ
ครับจันผา
ถัดไปด้านหน้าก็จะเจอต้นปงพันปี
3-1
มอง
3-1
ค่อนข้างบรรยากาศอาจจะครึ้มๆหน่อยครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านได้เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านจะได้สัมผัส บรรยากาศที่สดชื่นจริงๆครับ
เย็นด้วย
ครับผม นี่คือจุดสูงสุดของที่คุนหมิงเมืองลาวนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึงที่สวยมากค่ะ ต้นจันผาค่ะ
นี่ครับต้นจันผาน่าสนใจมากเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยได้เห็นดอกนะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้เห็นใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ นี่คือดอกของต้นจันผานะครับ ซึ่งจะอยู่ตามหน้าผาแล้วก็ คนส่วนมากก็จะนิยมเอาไปปลูกประดับที่บ้านนะครับ จะใช้เวลาในการเติบโตนานเหมือนกันนะครับ
พรุ่งนี้รวย
นี่มีอยู่บนยอดเขานี่ค่อนข้างที่จะทนครับ ทนต่อลมนะครับ เพราะว่าเป็น ต้นที่เป็นก้านตรงยาวขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีใบเล็กๆนะครับลู่ลมนะครับ จึงทำให้ยืนอยู่ได้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
เดี๋ยวเราไปชมที่อื่นกันต่อนะครับ
พาขึ้นเขา